พาณิชย์เดินหน้ายกทัพสินค้าราคาประหยัด จำหน่ายให้พี่น้องชาวศรีสะเกษหนุนผู้ประกอบการชายแดน ฟื้นตลาดสินค้าในงาน มหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดน จังหวัดศรีสะเกษโดยนางสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และได้รับเกียรติจากท่านพลโทอดุล บุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ โดยการจัดมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนำสินค้าอุปโภคบริโภค 10 หมวดกว่า 1,000 รายการ ลดสูงสุด 60% และยังมีสินค้าไฮไลท์ ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ สินค้าชุมชนในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดชายแดนอีก 6 จังหวัด มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า และเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งช่วยค่าขนส่งสินค้าทางไปรษณีย์สนับสนุนค่าขนส่ง 1,000 บาทต่อราย และส่งเสริมเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดน โดยรวมสินค้าจากผู้ประกอบการอีกด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่มาร่วมในงานเปิดงานมหกรรมธงฟ้าของเราที่ศรีสะเกษในวันนี้ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่พิเศษสุดจริงๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่พาณิชย์มา เรามีกลาโหมมาด้วยนะคะ มีท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหม ท่านพลโทอดุลเนี่ยมาช่วยสร้างความมั่นใจ สร้างความมั่นคงเชื่อมั่นให้กับประชาชนชาวศรีสะเกษแล้วก็ทุกๆจังหวัดที่ชายแดนของไทยกัมพูชา ส่วนในมุมของมหกรรมธงฟ้าในวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็มีความตั้งใจที่จะลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องชาวศรีสะเกษวันนี้เนี่ยเรามาลงพื้นที่ที่ศรีสะเกษแล้วก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าเราไม่ได้เฉพาะลงที่พื้นที่ตรงนี้เท่านั้น แต่เรายังปล่อยรถคาราวานเมื่อสักครู่นี้นะคะ โดยที่ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมได้ช่วยกันปล่อยรถไปเนี่ยไปในอำเภอที่ห่างไกล เพราะเราอยากจะให้สินค้าราคาดีๆ อย่างนี้มีคุณภาพแบบนี้เนี่ยไปทั่วถึงในทุกพื้นที่ นอกจากการลดราคาแล้วเรายังคิดถึงการเพิ่มมูลค่าด้วย วันนี้เราให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ GI ทั้งสินค้าเกษตร แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ที่ศรีสะเกษได้มีการจดทะเบียน GI ไว้แล้วเนี่ย7อย่างด้วยกัน สร้างมูลค่าเพิ่มให้ในปีที่ผ่านมาถึง 4,500 ล้านบาทนะคะ ซึ่งจากนี้ต่อไปก็ยังมีสินค้าอื่น ๆ ที่จะเข้ามาอีก เช่น ไก่ย่าง ไม้มะดันนะคะ ซึ่งก็จะกำลังอยู่ในกระบวนการในการจดทะเบียน ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะท่านอธิบดีก็มาช่วยกำกับดูแลว่าเราต้องรักษาคุณภาพ สิ่งที่จำเป็นของพวกเราก็คือว่าคุณภาพต้องดี ราคาต้องใช่ รสชาติต้องใช่ได้ด้วยนะคะ อร่อยด้วย อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเรา แล้วก็นอกจากมีมหกรรมธงฟ้าในพื้นที่นี้และโมบายหรือคาราวานที่เราส่งไปแล้วเนี่ย ทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยตั้งใจจะจัดมหกรรมธงฟ้าที่จังหวัดอื่น โดยที่นำเอาสินค้าของศรีสะเกษและสินค้าของจังหวัดที่ชายแดน7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยไปช่วยขายที่อื่นด้วย ดังนั้นเวลาที่ไปขายที่อื่น นอกจากไปขายที่มหกรรมธงฟ้าที่จังหวัดอื่นแล้วเนี่ยเรายังสามารถขายได้ทั่วประเทศ เพราะว่าเรามี คู่พันธมิตรที่ดีก็คือ ไปรษณีย์ไทย ซึ่งไปรษณีย์ไทยได้ช่วยนะคะกับทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ย ช่วยในเรื่องของค่าขนส่งนะคะ 1,000 บาทต่อราย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการช่วยกระจายสินค้าเพิ่มช่องทางอีกทางหนึ่งด้วยค่ะแล้วก็อีกวาระหนึ่งที่มาวันนี้นะคะก็มีการมาช่วยสนับสนุนนโยบายของคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะคะซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายกด้วยก็คือในเรื่องของคนละครึ่ง plus ซึ่งปัจจุบันนี้อยากจะเรียนท่านผู้สื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้ประกอบการว่ามีคนลงทะเบียนถึงตอนนี้ประมาณ 80,000 กว่ารายแล้วหมายถึงผู้ประกอบการนะคะจากทั้งหมดเนี่ยร้านธงฟ้านะคะซึ่งก็กว่า 60% เลยทีเดียวก็ถือว่าทางกิจกรรมธงฟ้าก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยในเรื่องของคนละครึ่ง plus ด้วยเช่นกันก็เป็นการสอดประสานทำงานอย่างเป็นบูรณาการ ในกระทรวงต่างๆของรัฐบาลนี้ด้วยเช่นกันค่ะคราวนี้เรามาอยู่ในพื้นที่นี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับโครงการที่เราทำเพราะก่อนหน้าที่เราจะมาตรงนี้เนี่ยเรามีโครงการธงเขียวด้วยแล้วด้วยใช่ไหมคะก็ถ้าจะเสริมอีกสักเล็กน้อยนะคะก็คือว่าในมุมของการมาธงฟ้าเนี่ยก็เป็นการต่อเนื่องจากกิจกรรมที่เมื่อวานนี้ที่กระทรวงได้มีประกาศเรื่องมหกรรมกินเจเพราะว่าคนที่ต้องการที่จะร่วมเทศกาลกินเจเนี่ยมีความเป็นกังวลว่า อาหารที่ทำมาจากที่ไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์นะคะที่มาจากพืชผักเนี่ยจะมีราคาสูงขึ้นหรือเปล่าเราก็จัดมหกรรมกินเจซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าท่านที่ตั้งใจที่จะ ทำบุญในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 29 นั้นเนี่ยสามารถเข้าถึงสินค้าเจได้ในราคาประหยัดซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากองค์กรทั้งหลายนะคะเอกชนแล้วก็สมาคมทั้งหลายซึ่งทำให้การทำกิจกรรมของเราเนี่ยสำเร็จผลด้วยดีก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยค่ะ